ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองก็มีปล่อย เอฟ ซี สอง คันนะครับ จากเมืองยาง หนึ่ง คัน เมืองยางโคราช แล้วก็ของพระพาชัยนะครับ หนึ่ง คัน ก็จะเป็นรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปไล่ดูทีละคัน มี เอฟ ซี ขอมาแล้วว่าให้ถ่าย สอง รุ่นนี้เทียบกัน แต่ว่ารอให้จังหวะให้มันเป็นสีเดียวกันก่อนดีกว่านะครับ เข้ามารุ่นเดียวกันดีกว่า เราจะได้เทียบกันได้แบบสนุกมาก ถึงจะเป็นวันอาทิตย์ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถ่ายให้นะครับ แต่วันนี้ขอแยกขอแยกถ่ายก่อนนะ <laughs> แล้วเมื่อวาน มีปัญหามากไอ้เรื่องลงไอ้ตัวแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส สีสีบรอนซ์อ่ะเออชอบลงเป็นราคา เจ็ด ล้านจริงๆเขามาแซว หนึ่งจุดเก้า แรงจริงนะ ราคาเทียบเท่าซุปเปอร์คาร์ <laughs> เออขนาดตัวเริ่มต้นนะนี่ <laughs> ถ้าตัวท็อปน่าจะซื้อเรือดำน้ำได้ <laughs> เอาไปดูไปดูรถเราอีกหนึ่งรุ่นที่ที่เราจะปล่อยกันก่อนดีกว่าปะเชิญเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูแล้วก็จะปล่อยในวันนี้คันนี้เป็น เอฟ ซี จากเมืองยางจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแต่เอาจริงน้องทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าเพิ่งกลับลงมานั่นเองก็เป็นของคุณน้องพานุวัฒน์นั่นเองโดยรถที่คุณน้องพานุวัฒน์เลือกใช้นะครับก็จะเป็นปิกอัพที่มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆแถมยังบรรทุกได้ด้วยนะครับคันนี้ก็คือเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า X Series พูดง่ายๆเป็นตัว X Series ยกสูงนั่นเองราคาของเขาเนี่ยอยู่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทซึ่งรวมเจ้าสีขาวมุกโดโรไมต์แล้วนั่นเองสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับ X Series จะมีมาให้ทุกรุ่นส่วน ด้านหน้าของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่นอื่นชัดเจนก็คือกระจังหน้าของมันจะเป็นสี two-tone นั่นเองนะครับโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีแดงส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสีดำเงาหรือว่าตัวดำ piano black นั่นเองไฟหน้านะครับ Isuzu Vision by แอล อี ดี รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟตัดหมอกที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั่นเองแล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหน้าเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับสมกับเป็นรุ่นที่แต่งพิเศษจริงๆเลยนะครับระบบความปลอดภัยมันเป็นแคปเนี่ยความปลอดภัยมันจะซักแค่ไหนกันเชียวนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดานะเออ เบรก เอ บี เอส นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันเข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับเข็มขัดแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามันก็มีมาให้โอ้โหครบจริงๆเลยไม่หนำซ้ำนะครับเจ้าคันนี้มันยังมาพร้อมกับลายล้อแม็กซ์ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือจะเป็นแม็กลายสปอร์ตสีดำเงาแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ Isuzu สีแดงนั่นเองแล้วยางที่ให้มานะครับ จะเป็นยาง Bridgestone นะครับตัวนี้เป็นยาง สองห้ ห้า หก ห้า สิบเจ็ด นั่นเอง แล้วก็การสะเทือนด้านหน้าของมันเป็นแคปเนี่ยมันจะเป็นคอยสปริงหรือว่าเป็นอะไรเป็นคอยสปริงนั่นเอง <laughs> เหมือนรถเก๋งนิ่มนวลเหมือนรถเก๋งนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับบันไดข้างตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ X Series มีมาให้ทุกรุ่นเลยทีเดียว แล้วก็กระจกมองข้างของเขาเนี่ยมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ตัวสติกเกอร์ที่แสดงสัญลักษณ์ความเป็นพัน X นะครับของเขาก็มีให้เช่นเดียวกันใบปัดน้ำฝน built-in ปัดได้เงียบปัดได้สะอาดนะครับปัดได้หมดจดเลยทีเดียว กระจกบังลมหน้านะครับติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยเสาอากาศของมันเนี่ยออกแบบให้มีความสั้นนะแต่ว่าก็รับสัญญาณได้ชัดเจนเลยทีเดียว ตัวกันสาดนะครับมีทั้งกันสาดประตูแล้วก็กันสาดแคปมีมาให้เรียบร้อยตัว มือเปิดประตูนะครับตัวนี้ มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวสวิตช์ที่สามารถ กดเปิดประตูได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทตัว sport bar ตัวแคปนะครับมันจะมีชุด sport bar มาให้ลักษณะที่ค่อนข้างยาวกว่า สี่ ประตูบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันก็ดูลงตัวแหละเพราะว่ามันมากับตัวกระบะ liner แท้จาก Isuzu เลยนี่โอ้โหนะครับสีขาวสวยสวยมากๆนะไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้เช่นเดียวกันไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับตัวล้อแม็กด้านหลังเขาจะเป็นแบบไหนกันด้วยความที่มันเป็นจากโรงงานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแม็กเหมือนกันนั่นแหละทั้งสี่ล้อเลยทั้งความกว้างของหน้าแม็กแล้วก็ลายล้อแม็กนะครับมันแตกต่างกันแค่ ระบบเบรกแค่นั้นเองด้านหน้ามันจะเป็นดิสเบรกด้านหลังมันจะเป็นดรัมเบรกนะครับที่เห็นดำๆตรงนี้เป็นดรัมเบรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องกระตุกสองทีไอ้ไม้กันสั่นเนี่ยเนาะ กันสะเทือนของเขาด้านหลังนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวแหนบนะครับเขาเรียกว่าแหนบครึ่งวงรีก็จะมีแหนบแค่สามแผ่นแค่นั้นเองตำแหน่งการวางเนี่ยวางไว้บนเพลามีเจ้าตัวโช้คอัพแก๊สมาให้แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับไฟท้ายนะครับดูโดดเด่นแล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะครับมันมาพร้อมกับไฟท้ายรมดำมีหลอดไฟท้ายไฟเบรกแบบ แอล อี ดี มาให้นี่กันชนท้าย X Series คันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็นี่เป็นภายเขาเรียกว่าด้านท้ายโดยรวมของมันนะครับก็มีตัวสติกเกอร์ของ X Series ให้นะครับนี่ตัว สติกเกอร์ที่เป็นฝาท้ายก็มีมาให้มือจับของมันเป็นมือจับ built-in นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ตัวโลโก้ของ Isuzu ก็จะเป็นสีแดงเข้ากับโลโก้ของ Isuzu King ยนต์เป็นอย่างมากเลย เอาอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า X Series เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกโดโรไมต์ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ไปเดี๋ยวตอนนี้นะครับแดดไล่มาแล้วพี่ต่ายจะพาไปดูด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับระบบความบันเทิงต่างๆของภายในที่เป็น X Series ตัวแคปยกสูงกันบ้างว่าโอ้มันจะกว้างไหมมันจะดูหรูไหมนะครับซึ่งหลายๆท่านก็กังวลแหละเฮ้ยออกตัวแคปไปราคา แปดแสนห้าหมื่น เนี่ยจะโดนตำรวจจับไหมวะซึ่งเอาจริงตอนนี้เราก็เห็นข่าวในโซเชียลใช่ไหมว่ามันก็เรียกว่ามีข้อกำหนดเขาเรียกว่ากำลังจะทำกฎหมายแก้อะไรสักอย่างอันนี้ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเลยว่าเฮ้ยนั่งได้สามคนอะไรอย่างเงี้ยกระบะท้ายนั่งได้ไม่เกินหกคนแล้วแคปใครจะนั่งเป็นสิบวะ <laughs> โอเคมาดูกันนะครับ เจ้าตัวประตูโอ้โหมันเปิดได้อีกเว้ยเฮ้ยนะครับเจ้าตัว cab ของ X Series คันนี้นะ บานประตู cab ออกแบบให้มีความกว้างนะครับ เปิดได้กว้างมากถึง เก้าสิบ องศาเนี่ย แล้วก็มันมีจุดยึดมากถึง สอง จุดนะครับ แต่ละจุดก็จะมีน็อตด้านบน สาม ตัว ด้านล่าง สอง ตัวนั่นเอง แล้วก็การที่มันเปิดได้กว้างนะครับ มันทำให้เวลาที่เราจะเข้าไปในบริเวณ Super Space Cab เนี่ย เออ เข้าไปทำอะไรแล้วแต่ไปนั่งไปนอนเล่นกันแล้วแต่เวลารถจอดนะ อันนี้เอาของไปวางก็ได้นะมันทำให้เราเข้าไปได้แบบง่ายๆ ชิวๆ มีเบาะ cab มาให้นะครับ เผื่อเราวางสิ่งของวางอะไรที่ต้องการการทนุถนอมก็มีเบาะ cab นุ่มๆแบบนี้ให้เลย แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีตัวบุนุ่มด้านหลังให้ด้วย ถือว่าสุดยอดจริงๆ ภายใน cab ของเขานี่กว้างนะ เรียก Super Space Cab ได้เลยนะเนี่ย ตัวด้านบนนะครับ ผ้าบุหลังคาของเขาก็จะเป็นสีดำมีลำโพง surround sound ให้ด้วย ตัว cab เนี่ยมันมีลำโพงมากถึง หก ตัวนะ รวม surround sound แล้วไฟส่องสว่างมี สอง จุดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอันอื่นเนี่ยมันก็จะมีตัวมือจับที่อยู่บนหลังคาให้นะครับ ผู้โดยสารนั่งว่างๆก็โหนเล่นนะแก้เมื่อย เอามาดูแผงประตูกันบ้างนะ แผงประตูของเขาอันนี้ที่เราเห็นนะครับ เป็นแผงประตูของตัว cab โอ้โห แต่ว่ามันก็มีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตด้วยด้ายสีแดงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำทั้งอันนะครับ ก็คือมันจะเป็นเจ้าตัวดำ piano black หรือว่าดำเงานั่นแหละ ตัวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของ ปรับกระจกนะครับ ก็คือถ้าเราหมุนไปด้านขวานะครับ มันก็สามารถโยกปรับได้แบบนี้เลย หมุนมาด้านซ้ายก็โยกปรับได้แบบนี้เลย พอปรับเสร็จเราก็มาไว้กึ่งกลางขึ้น ตัวนี้พับกระจกด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็บริเวณเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ย เบาะคู่หน้านะครับ มันจะมาพร้อมกับเบาะที่มีหมอนรองศีรษะ แล้วก็มีโลโก้ของ X Series นั่นเอง มันมีมาให้ทั้งคู่เลยนะครับ ฝั่งของผู้โดยสารก็มี อุ้ยทำไมแกงุ้มอยู่อย่างนั้นเราจะต้องตั้งๆให้มาดีๆ มันงุ้มๆเกินไปนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยออกแบบให้มีความสปอร์ตลงตัวนั่งได้กระชับ มีรูนะครับที่ระบายความร้อนนะ ช่วยให้เรานั่งแล้วไม่อับชื้นนั่นเอง ตูดก็ไม่ชื้นนะครับ หลังก็ไม่ชื้น แล้วที่สำคัญนะ ถึงมันจะเป็นตัว cab ก็เถอะ มันสามารถ ปรับสูงต่ำได้เจ้าตัวเก้าอี้ของมันเนี่ยแล้วก็บริเวณเอาเอาพวงมาลัยก่อนละกันนะครับ พวงมาลัยมันจะเป็นพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนะครับ มี cruise control ให้นะครับ ควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยด้านซ้าย มันก็จะเป็นเจ้าตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยบริเวณแผงคอนโซลนะครับ ออกแบบให้มีความสปอร์ตด้วยการเดินด้ายสีแดง แล้วก็บุด้วยหนังสีดำให้ ตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ X Series นั่นเอง ตัวระบบความบันเทิงของเขา มันมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากถึง เจ็ด นิ้ว แล้วก็มี กล้องมองหลังด้วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวตัว Air Conditioner หรือระบบความความเย็นนั่นเองมาพร้อมกับเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่นกรองฝุ่น <laughs> กรองฝิ่นมันว่าหาเรื่องติดคุกแท้ๆกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ แล้วรุ่นตัวแคปมันไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือก มันจะเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าใครที่ต้องการอารมณ์ขับแบบสปอร์ตเร้าใจเนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียว ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็สมกับที่เขาบอกว่ามันแรงนั่นแหละ หนึ่งจุดเก้า มันแรงแรงจริงๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โอ้แรงแบบเจียจะหนักมากๆเลย เอ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันต่อว่ามันจะเป็นรุ่นไหนกันเป็น เอฟ ซี จาก อันนี้น้องอยู่มาเลเซีย คันของน้องพนวัฒน์อยู่เกาหลีนะ อีกคันหนึ่งของน้องจิรินนะครับโสมวิเศษนี่อยู่มาเลเซีย เดี๋ยวเราไปดูรถน้องกันว่าเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวคันนี้ถ่ายถ่ายรูปไปให้น้องพนวัฒน์ก่อน